สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจ นะคะ อ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋ามาแบ่งปันเนาะงวดประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่าสำหรับงวดวันที่ หก น้องหวึงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเจาะไม่เข้าเนาะมาแต่เด่นนะคะ พี่น้องจ๋า ขอโทษด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดหลุดจริงๆค่ะวันนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่เจ็ดนะคะ อ่าก่อนไปชมนะคะ พี่น้องจ๋าก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ เผื่อมีตัวชอบนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะมาดูแนวทางของวันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสูตรวัดใจนะคะอ่ะใครชอบสูตรไหนตามสูตรนะคะพี่น้องจ๋า แต่วันที่หกสูตร หนึ่งเต็มเลยนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรหนึ่งนี่เข้าสี่นอยหกคู่เนาะ ไปกองอยู่สูตรเดียวพี่น้องเอ้ยน้องหวึงเลย นะวันนี้ต้องมานะคะ วันนี้สูตรวัดใจก็ขอให้มานะคะ อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านถูกนะคะ อ่าเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า เลือกไปกลับด้วยนะคะ น้องหวึงไม่ให้ตามทุกตัวนะคะ พี่น้องจ๋า เอาตัวที่ชอบนะคะ อ่าสำหรับของวันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องหวึงก็จะให้เด่นที่สองกับสามนะคะ เด่นที่สองกับ รูดด้วยนะคะ สำหรับสองนะคะ หวึงจะให้ที่สองสอง สองสาม สองเก้านะคะ สำหรับสามนะคะ พี่น้องจ๋า สามก็จะมีสามสี่ สามหก สามเจ็ดนะคะ ส่วนชุดกัน อ่า ชุดกันนะคะ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เดี๋ยวเรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ส่วนตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะมีหนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า นะคะ อ่า ใครที่ไม่ชอบที่น้องหวึ่งจับคู่ให้ <coughs> ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบส่วนตัวนะคะ อ่า สองที่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือ สอง เก้า ส่วนสามที่ชอบก็คือหกนะคะ อ่า ส่วนชุดกันนะคะ ชอบสี่สี่ชอบเบิ้ลนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สำหรับฮานอยสูตรวัดใจนะคะ งวดประจำวันที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า ก็ให้เด่นที่สองกับสามวิ่งรูดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สำหรับท่านไหนชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ต้องตามทุกตัวก็ได้เนาะ เลือกตัวที่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ไปกลับด้วยนะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบ่งพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆ เฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ